คืนที่สองเจอดีเลย ตอนเที่ยงคืนครึ่งตะกี้นี้เอง ก็ว่านอนเล่นโทรศัพท์อยู่ ดูหนังอยู่แล้วภาพมันตัดจบไป มันก็ เออ ก็ไม่ได้หลับหรือยังไงนี่แหละ แล้วว่าตัวเองปวดฉี่ จะลุกขึ้นไปฉี่มันผงกหัวไม่ขึ้น จะเอาจะยกมือขึ้นก็ไม่ได้ ก็ทั้งสวดมนต์ก็ไม่ได้ ก็ลืมตาไม่ได้ มันแป๊บเดียวเองนะ จากที่เรานอนดู นอนดูโทรศัพท์อยู่ เกือบยี่สิบนาทีได้อะ ที่โทนอำ ทั้งสวดมนต์ ทั้งสวดหลายบทเลย นึกใน นึกถึง พอมานึกถึงท้าวเวสแล้วก็คุณบิดามารดา ก็ได้ยินเสียงเหมือนรถที่เขาเข็นมา จะมาวัดความดันกับวัดไข้ ก็เลยเรียกให้เขาช่วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ เรียกอยู่สองหน ก็เหมือนเขาเข็นมาใกล้ๆ แล้วก็ได้ยินเสียงนางพยาบาลถามว่า ช่วยอะไรเหรอคะ ก็เลยตอบกลับไปว่า มันลืมตาไม่ได้ค่ะ เขาก็ก้มลงมาว่า ไม่มีอะไรแล้วนะ พอหลังจากนั้นก็ลืมตา เราก็ลืมตาได้ ลืมตาขึ้นมา ที่ตกใจก็คือ ไม่มีใครเข้ามาในห้องเลย ที่เราลืมตาขึ้นมาก็คือไม่เจอใคร เราก็คิดในใจนะว่า ถามว่าตกใจไหม ก็ตกใจแต่ว่าทำไงได้ ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าใครที่มาช่วยเรา เดี๋ยวเราจะไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ถ้าหายแล้วออกจากโรงพยาบาลไปจะไปทำบุญให้ แต่ใครที่มากลั่นแกล้งหรือสิ่งใดที่มากลั่นแกล้ง เราจะสาปแช่งสาปส่งนะ เราจะไม่ทำบุญให้ ถ้ายังจะมาแกล้งกันอีก